เคยไหมครับ พักแล้วแต่ไม่หายเหนื่อย นอนเต็มคืน แต่ตื่นขึ้นมาก็ยังรู้สึกเหมือนตัวเองล้าอยู่ข้างใน เหมือนเราใช้ทั้งวันเพื่อทำงาน แต่ลืมไปว่า หัวใจของเราก็ต้องการพักเป็นครั้งคราวเหมือนกัน หลายครั้งที่เราพักแต่ใจไม่พัก ร่างกายนอนอยู่บนเตียง แต่ความคิดยังยืนทำงานอยู่ข้างนอกทำให้เรายิ่งเหนื่อย ยิ่งฟุ้ง และยิ่งหมดแรงง่ายกว่าเดิม วันนี้ผมอยากชวนคุณมาลองพักผ่อนแบบมีสติ พักแบบที่ไม่ต้องหนีไปไกล ไม่ต้องนั่งสมาธินาน แค่รู้จักวางใจลงเล็กน้อย แล้วพลังงานของเราจะฟื้นกลับมาเร็วกว่าที่คิด พักสั้นๆ แต่พักให้เป็น การพักแบบมีสติเริ่มต้นง่ายมากครับ อย่างแรก หยุดหนึ่งลมหายใจ หายใจเข้าแบบรู้สึกจริงๆ ว่า ลมเข้ามาถึงตัวเรา หายใจออกแบบยอมปล่อยสิ่งที่กดทับใจออกไปทีละนิด แค่ลมหายใจเดียว ก็เหมือนเราได้ปิดสวิตช์ความฟุ้งลงครึ่งหนึ่งแล้ว อย่างที่สอง วางสิ่งที่ไม่จำเป็นลงชั่วคราว โทรศัพท์ ข้อความ งานที่ยังไม่เสร็จ บางอย่างอาจยังต้องทำ แต่เราสามารถวางมันลงสักช่วงหนึ่งได้ ให้ใจมีพื้นที่หายใจของตัวเอง อย่างที่สาม ให้ร่างกายได้พูดบ้าง ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้ไหล่เกร็งไหม กรามเราขบอยู่หรือเปล่า หรือหัวใจเต้นแรงเพราะความกังวล การรับรู้ร่างกายคือวิธีง่ายที่สุดในการคืนพลังกลับมาหาใจ และสุดท้ายพักเพื่อกลับมา ไม่ใช่พักเพื่อหลบ พักแบบรู้ว่าฉันจะกลับไปทำงานด้วยใจที่เบากว่าเดิม ไม่ใช่กลับไปพร้อมกับความล้าที่ยังค้างอยู่ การพักผ่อนแบบมีสติ ไม่ใช่เรื่องลึก ไม่ใช่เรื่องยาก มันคือการยอมให้ตัวเองหยุด เพื่อฟังเสียงข้างในที่เราไม่ค่อยได้ฟัง เสียงที่บอกว่า ขอฉันพักหน่อยนะ ฉันเหนื่อยแล้วจริงๆ พอเรารู้จักพักแบบนี้ พลังที่เคยหมดไปจะค่อยๆ กลับมา ความฟุ้งจะเบา ความเครียดจะนิ่มลง แล้วเราจะใช้ชีวิตได้อย่างอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ในธรรมะใจเบา ขอให้ธรรมะนำทาง สู่หัวใจที่เบาสบาย สวัสดีครับ